ลูกอมหลวงพ่อเนียม
ลูกอมหลวงพ่อเนียมคุณอยู่กับครูเสือนะฮะ
วัดน้อย วัดน้อยสุพรรณบุรี
วัดน้อย หนักนะ เห็นเม็ดแค่นี้หนึ่งเซน
พระอาจารย์ใหญ่ของพ่อปาน
นะครับนี่คือลูกอมที่เป็นสุดยอดของสุดยอดของลูกศิษย์จะต้องมีนะครับ คือหลวงปู่เนียมวัดน้อยของเราเป็นเนื้อประหลอดใช่ไหมครับ
ตะกั่วสีแดงนะ
ตะกั่วสนิมแดงดูยากไหมครับถ้าเป็นอย่างนี้
เราต้องดูความเก่าให้ได้
ต้องดูความเก่าให้เป็น
เพราะเพราะอยู่นานๆเนี่ยมันจะออก จะเกิดเป็นตะกั่วสีแดงข้างในนะ
อ่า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 
ธรรมชาติเนี่ยพวกนี้ร้อยปี พาท่านองค์เป็นอย่างนี้หมด
ต้องเป็นอย่างนี้เนื้อควรจะเป็นอย่างนี้ร้อยปี
ใช่ ใช่พาท่านองค์เป็นแบบนี้หมด
โอ้โหต้อง
ท่านรู้สึกท่านเก่งเยอะไม่ว่าเป็นหลวงพ่อปานหลวงพ่อโหน่งพ่อโบย
โหน่งนะ อืมนะ
นะ
สุดยอดปรมาจารย์ทั้งนั้นเลยนะ
ใช่หลวงพ่อเนียมสายวิปัสสนากรรมฐาน
อืมนะ
หลวงพ่อ
อานุภาพเป็นยังไงครับอย่างนี้
โหครบเครื่องเลย
ท่านจะท่านคงลงอาคมเอาไว้นะฮะลงคาถาไว้หมด
ท่านเรียกว่าลูกสะกด
อ๋อ
สะกดสิ่งไม่ดี
สิ่ง สิ่งไม่ดีทั้งหลายอืม
ชั่วร้ายคือสมัยก่อนน่ะคนตายเนี่ยเขาจะเอาทำปั้นมันเป็นเนื้อดินหรือตะกั่วได้ฝั่งนั้นหนึ่งเมตรในโลงศพไว้สะกดวิญญาณ
อ๋อ ไม่ให้ไปทำในสิ่งที่ไม่ดีอารออาละวาดนะครับ
ใช่ ถูกไง
อันนี้ก็คือครบเครื่องครอบจักรวาลดีเลิศ
แต่ทางท่านแปลกว่าท่านสามารถคนมีคนเดียวสามารถปกป้องคนได้สิบสองคน
พลังของท่านนะ
ใช่แต่พ่อคนเดียว
เหลือเชื่อนะครับ เออแปลกนะ แสดงว่าปรมาจารย์ยุคก่อนต้องเก่งมาก
ใช้ ใช้เหมือนกันอ้อย เหมือนกันเลยอ่ะ
อืม ไม่ธรรมดา
กันภายได้สิบสองคน
ไม่ธรรมดานะเนี่ยปรมาจารย์ยุคเก่านะ
ครับ
ลูกศิษย์สายหลวงปู่ปานหลวงพ่อฤาษีคนมีนะครับ
วิชาเนี้ยที่ วิชาเนี้ยที่เกจิ
วิชาหมูประหลอด
ไอวิชาที่กันภัยได้สิบสองคนในวิชานี้คนที่ได้ศึกษามาอีกคนคือหลวงพ่อพินะ
หลวงพ่อพีนะนะครับ
วัดสนมลาว
โอ้โห ถึงว่าเขาบอกว่า มันเป็นเครื่องรางเลยนะนี่นะ
ง่ายคุณไปกระบะคันเดียวเลยหกคน
สิบสองคนนับไปก่อนนับไปก่อนสิบสองคนไม่ตายแน่นอน
หกคน ใช่เพียงเดียวคืออนุภาพกันทั้งหมด
อืมเพราะนั้นเนี่ย
กันยังได้ขีปนาวุธอ่ะ นิวเคลียร์
อื่นเสร็จกูแน่นะครับอ่านี่นะครับ